สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนนะจ้าสบายดี
ไปปักศอกมันบ่ได้ไป
เอฟ ซี ทุกท่านไทยเฮานี่พากันมาอย่างน้องอ้ายคือว่ามาอยู่ในเฮือนที่บรรยากาศเย็นๆแท่นั้นนี่นะ
เปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนเฮือนหลังใหม่ <laughs> เพิ่นมักบรรยากาศ
แม่นเปลี่ยนบรรยากาศ
เฮากับสิม้างเฮือนเฮาออกมาเฮ็ดแบบนี้แหละ
อ้าว
เอาออกมาปลูก
เพิ่นมัก
แม่น
นา
บรรยากาศเย็น
แม่ต้าเห็นพ่อเห็นดี ว่าอยู่ในบ้านบ่มีคนอยู่
พนักนี่บ่แม่นแต่ข้าวสิได้
แม่นสิได้ม้างออกมาแล้วแหละ
แม่น
อีสิม้างพุ่นแหละแล้วเขายามแล้งซะก่อน
เอา แม่นพอได้อยู่เฮือนเย็นๆโอ้ยได้ได้ได้เรื่องมาก
ม้างก็สิบ่จ้างดอกสิให้ทีมงานนี่แหละไปม้าง
บ่ยากบ่ยาก
นี่แต่ว่าเห็ดนี่ทีมงานยอม
มากเราพอได้แต่เฮ็ดบ่เป็น
กันทีมงานมากนี่เออโอเคได้
เฮามาหยังซะบ่พี่น้องเฮามาอันนั้น
งานออกงานออกเนาะ
อืม
รีวิวเฮือนยายเพิ่น
อืม มารีวิวเฮือน
เพิ่นขอความช่วยเหลือไปเมื่อวานนี้ เพิ่นอยากได้แนวมาแอ้มเฮือน
แม่นบอกเพิ่นพระจะเฮือนเพิ่นว่าซั่น
กระดาษเพชรอะนะพี่น้อง
แม่น
เพชรนะบ่แม่นทองคำนะเพชรนะ
แม่
<laughs> อยากได้เพชรมาแอ้มเฮือน
พี่ไปถามจะมันผีก็ได้
เว้าเล่นเว้าเล่น
พี่ ผีก็ได้
อืม
ต้องมานั่งนี่
รอเล่นว่าซั่น
อยากได้ผ้ามาแอ้มเฮือน
โล่งๆเนาะเฮ้ย
โอ้เย็นคักเนาะ
แม่น
เฮือนเรา
นั่นนี่ฝนห่วยบ่ปะ
เย็นอยู่
น้อยหัวแล้ว
ไปตาสินอนรับ
อืม
ยามกลางเว้นก็ได้
ยังกลางเว้น
ถ้าถ้าฝนตกนี่อยู่บ่ได้
บ่มีเออมีไฟอยู่เนาะลืม
อืม นี่แต่ดอกไผ่ขาดแต่ก็บ่มีแนวซื้อ
อืม
อ้าว
ยา
อืม
ทำมาได้มืดเลย
อืม
บ่ต่างหยังกับเพื่อนอิน
มันตั้งแค่คนนี้พี่น้อง
มีไฟแต่บ่มีดอกไฟ
มันมีสัญญาณอยู่บ่เนาะบ่ได้ลงคลิปตั้งแต่
โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นก็บ่มี
พี่น้อ
บ่มี
ต้องใช้ต้องใช้
ง
อืม
สมว่าอยู่ได้บ้านอยู่ได้บ้านอยู่บ้านเดียวกันกับอินลีนี่
มันแน่นอยู่
ห้าร้อยสามสิบ
กับเมตาพี่น้องเอ้ย
เต็ม
น้องข่อยนะอยู่ห้อยผมก็ยังมีนะ
ป้า อินน่ะมี อินน่ะบ่มีไฟแต่อันมีผู้เอาดอกไฟมาต่อให้นาง
เต็มนะบ่ไล่
อันนี้แหละ
บัดป้าผัดมีไฟแต่บ่มีดอกไฟ
เฮานี่เฮ็ด
บ่ลื่นกันพี่น้องเอ้ย
อืม
มารีวิวเพิ่นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะ
มันแน่นสัญญาณจริง
อืม
ว่าเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นก็ขอความ ช่วยเหลือนำ ผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละเพิ่นว่าหาว่ามีผู้ใจบุญอยากช่วย เหลือพาเฮือนเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ซอยพาเฮือนเพิ่นเพราะว่ายามฝนเพิ่นสิ บ่มีบ่อนอยู่พี่น้องฝนผา
มีหมองอยู่ลบ
อ่า แม่น
เดี๋ยวเราก็รีวิวไปแล้วแหละเบิ่งช่องเฮาพุ่นแหละพี่น้อง
หลบฝนอยู่ แม่น
สองลุง
สองลุงเพิ่นรีวิวก่อนนะพี่น้องเอ้ย
ลุง สองลุงบอยเด้
แม่นอันนี้บรรยากาศเย็นๆว่าซั่นก็เลย
อ
ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนำกันพี่น้อง
นางเล่น
ธรรมชาติหนังเล่น มากันอยู่หาคนเด้อพี่น้องเอ้ย
มันแม่นสัญญาณจริงหรือสัญญาณปลอม
สบายดีป่ะลุง
ป้าน้องเขามีมานำกับซาบอไลแล้วก็มีบอตา แล้วก็ทางอ้ายเพิ่น
ขอพิสูจน์ยังไง
ธรรมชาติพี่น้องพวก
อีหยังวะ
เฮือนป้าเพิ่นกะ
ที่ลงบ่ได้
มีแต่ห่มไม้ห่มตอกพี่น้องเอ้ย
สัญญาณปลอมบ่
บรรยากาศเย็นขนาด
ว่าสัญญาณค้างเล่นเอาไง
บรรยากาศ
อันอันนั้น
เฮือนเพิ่นก็แปะ กับทงนาเลยพี่น้อง
ล้างปี
สัญญาณข้างอะไร
วางลมแห้งๆนั่น
ใกล้
คุณหลอกดาว
อืม ล้างปี
ๆกับทงนา
อือ พญาปีนแล้วก็ตะกี้ว่าดีนะ
เอา
อืม
ว่าจะบ่ได้แป้ง
อืม
ไผ่หยานี่เดี๋ยวปีนะวางลง
เออพูด
เอา
ลงทาง
เพิ่นว่าเพิ่นเฮือนเพิ่นพญาปีน
โอ้พายุเข้าปีแล้วนี่บอก
วางแต่หัวปีนี่แหละ
ใช่เนี่ยแต่มันบ่ไปเนาะ
อ่า
มันงั้นนะมาจ้า บนเลย
แต่หัวปีพุ่นมันนั่น
เพิ่นอันนี้ก็บ่ได้ซื้อดอกพ่อลุงเอ้ยเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าหญ้าคาตามหัว
อืม
แม่นหลังคา
หน้านี่ แล้วมาสานเอาเองอันนี้ก็
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นเกี่ยวหญ้ามาไผเอาพอได้ใส่
ผ้าแอมก็เอาใบตองกรุงผ้าแอม ใบตองกรุงแบบบ่ได้ซื้อเนาะ
อ้าพี่น้องเอ้ยนี่นี่ราคาเสาลักพี่น้องแม่นยังดอก
ธรรมชาติเลย
เรือนครัวเพิ่นกะ ขาดเสาลักพี่น้องใส่ไปนี่นะ
ถ้าอยากกินนั่นจ้ำปลาน่ะมันปีนขึ้นกกไม้เลยต่อครัว
<laughs> ต้นต้นผักกอกเนาะ
ต้องมากอก
ว่าจะให้เขาจักแต่ว่า
แต่ว่า สถานที่เพิ่นเป็นตาหนาดูดูหนาส้มพี่น้องแล้วก็เป็นตาหนาอยู่หลาย
เอาผักไปกุ้งกับข้าวเลย
โอ้
เขาจะข้าวอันนั้นได้
เสียบ่
บอก
ข้าวหอม ต้นมะกะทินป๊อ
อันพ่อชุก บอกจะผูกผูกใกล้ร้าน นักมา
ต้นมะกะทินพี่น้องอ่ะ
หอยปูกัน
มีต้นไม้โอ้ย
นี่ที่
ต้นหมักผอกหมักพางเรียบเพียบพร้อมพี่น้องหมักกะทินหมักคาม ธรรมชาติทางบ้านเพิ่น
เรากินได้
ทางเดินเฮือนเพิ่นกะไปตาหนาดูหนาส้มพี่น้อง เฮือนป่า
อืม
เพิ่นกะ
กินได้เบิด
เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นกะขอความเรียกร้องขอความช่วยเหลือ
กินได้
นอนบ่หลับ
ให้ ว่าย่านหามีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยนั่นแหละก็เลยพา อ้ายเพิ่น
ยามมันเฮาสิมีพูดรับ
มา รีวิวให้พี่น้อง
สั่งก็ว่าเด็กน้อย
ผู้ใจบุญช่วยเหลือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้ซักยา
ทางป่าเพิ่นนั่นแหละ
เคยมาบ่
แม่ไม้ดอกพี่น้องผัวเพิ่นตายปะแต่
สัญญาณค้าง
แปดปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยาซัก
เฮือนก็ยังบ่แล้วเพิ่นก็ตายปะ
เอา
ขนาดไอ้โน่เรายังเข้าไปโหลดคลิปอยู่
เฮือนเพิ่น มาทางเมีย
เป็นหวัด
อยู่ทางเรือน
ก็ใช้ชีวิต
ยาน
เฮา
อยู่กับลูกกับ
เป็นบ่เคยชักยา
พอมีหอดเงินสิเฮ็ดต่อไปเฮือนเพิ่นก็ได้ พามาเหียก็จดสิคู่
บ่มีผู้ฮักแต่นั่นแหละ
แม่น
ขาดเสาหลักไป เหยียบสิบปีแล้วก็รู้ไหม
แม่น
บ่ยาย งั้นผ้าเจ้านี้มันขาดได้จักปีเลยนี่
สองสามปีแล้วแหละมันหลุดลงหลุดลงนะ
แม่นตีสองสามปี
อืม
เออทั้งหลุมมันมันหลุดลง
อย่าหลงอย่าลืมเลย
มันยับลง
พอยว่ามันบ่แม่นได้สองสามนะ
แต่วิทย์มันก็ลงลงละน้อยเนาะบัดนี้มันก็
ลงลืมคืออินนะแหละ
ปีหนึ่งก็ลงเช้าหนึ่งล้านดื้อล้านก็เฮ็ดเอา
พอยว่ามันกลัว
หากัน
มันเก่าเนาะ
ที่มันออกจากหานะ
ชื่อ
พายุ
อืม
มาใส่แต่จะเท่าไรเลย
พายุเขาไปแล้วนี่แบบนี้จะได้
อืมคันสิซื้อมาใส่ก็จักเท่าใด
สี่ห้าปีพู้นแหละคิดว่ามันลง
อืม
มันก็ลดลงลดลงแล้วมันจะปีแล้วน้องว่าช่วยมัน
ว่าแล้วก็มันอยากเบิดคุณเนาะ
ก็เปื่อย
อืม
อ๋อพาไม่เฮีย
มันก็ดีแล้วแบบว่าเวลานอนก็ได้ได้เห็นพญาอินทร์แหล่นหยอกกัน
<laughs>
ถ้าให้ร้านนอนเนี่ยตุ้มผมแต่หัวแรงจะสดแจ๊ะ ก้มหัวอย่างเดียวยะ
แหงกระเต็กกว่าเฮือนอีโพซีอีกพี่น้องเอ้ย
เอา
เออ
เฮือนโพซีที่ข่อยไปนั่นเด้
อ๋อเดี๋ยวได้อินอยู่
อืม เงินผู้ซียังว่ามีอันมีผาเนาะแต่บ่มีประตู
อืม
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
พาไม่เหี้ยน่ะบ่ได้ มันแม่นอยู่บ่พาไม่เหี้ยหรือพาไม่สารวะ
ได้
หัก ยังดีกว่านี้บ่ได้ขาดปานนี้
อืม
ขาดขาดข้างออรี่แล้ว
อืมเพราะว่ามันหลายปีแล้วมันดอกว่าซั่นซะ
อืม
แล้วลูกสาวคนนั้นบ่ได้มีผัวบ่ตอนนี้
แล้วก็วังเดือนแปดนี้
บ่มีผู้พา
ไซหั้นใด
บ่มี
เออบุญผู้ไทยนะ
บ่มีผู้พาเฮ็ดนา
อ๋อ
เอาหักยังบ่ทันปาบ่
ยัง
อืม
ทันได้แต่งซ้ำ
ยังบ่ทันแต่งขั้นคอผัวว่าคือบ่ได้เจ้าสิป้าขออีกบัดนี้
เอา
เอา
ว่าว่าซั่นเขาเจ้าดีขอกับบ่ป้าว่าซั่น
คือถามเลยนะ
แม่นความนาง
อืม
เขาเจ้าบ่ดีขอกับป้ามันว่า
อืม
นี่ความมาแหละ ได้ดีกับ
แล้วเขา
หาอยู่หากินยังยายแต่ละมื้อนะ
อืม
บ่ได้ไปเลยเนาะ
น้ำ น้ำไม้น้ำไม้เขาหาสู่กิน
อ้ายเพิ่นถาม ชีวิตประจำวัน
หน่อไม้กิโล
กินหน่อไม้จนสิออกหน่อเนาะ
ถามการกินการอยู่
เออ เป็นนัวโลหนึ่งบ่พอสองขีดได้
โอ้กินเก่งแท้
แกงหน่อไม้
เออ
เอาแกงแต่หน่อไม้อีกสิวันได้สพี่น้อง
แกงแต่หน่อไม้
มันก็เบิดเลยเนาะ
<laughs>
สายจวดนะ ผงชูรส
เนี่ยนะลืมรีวิวบนไหว้ของนะ เพื่อนสมัยเก่า
แม่น
เขาเจ้าสิเอาไม้เห็ดกะคือแล้วเอาของขึ้นไปไว้ทางเทิง
อ้าว อืมควรเขาจะเอิ้นว่า
อืมครูควร
เนาะ
อืม
เออ
บ้านเฮา
บ้านเฮาก็จะเอิ้นว่าควร
เมื่อหอยพักขะแยงนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
อืมเมื่อกี้นะเขาก็ลืมรีวิวอันตู้กับข้าวจะบอกยาย
เอ้า
อ้าว
มาเบิ่งดูเม็ดได้
มีใช้พ่อน่ะ
อ้าวพี่น้อง โต๊ะกับข้าว
ตู้กับข้าวคลาสสิกมากท่านผู้ชม
หาอย่าง
เซ็กซี่เอ้า
บ่ได้มีเด้อคุมื้อนี่เด้อ
แต่มันมีหยังได้อยู่ในเขาบริมา
อืม อืม
เขาเจ้าบ่ได้ใช้แล้ว
แม่น เพราะว่ามันขาดนี่
อืม
หนูมันก็เข้าได้คือเก่า แม่น
ห้องหนึ่งเขาเนี่ยก็ฮุบมาถึงเบิด
อืมไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นบ่
อยู่นะแม่
แม่น
เห็ดกินอยู่หันแล้วมานอนนี้
อืม เฮ็ดกินอยู่
มันหนึ่ง
หัน
เฮ็ดกินอยู่พุ่นมานอนอยู่เฮือนหลังน่ะนี่คือเก่าเพราะว่ามุ้งเพิ่นยังมีบ่อนนอนยังมี
หาย ประมาณ
น้อย
บ่เฮือนน่ะเฮามักแต่ซาน
เอ้า บ่เฮือนอ้ายเพิ่นมักซานพี่น้อง
อืม
ซานมันเป็นหยัง มันเป็นตาอยู่
อืม
โอ้ย
แบบว่า คือเห็นแต่ยังน้อยนะอยู่เฮือนหลังเก่านะ
อืม
เป็นหมัง
ซานกระดอกแห้งพี่น้องเอ้ย
อดีต
บ่เป็นตาลงดอก
มันคิดมันคิดเห็นอดีตพี่น้องเฮ็ดเป็นความทรงจำ
อืมซานกระดอกแห้งดอกแห้ง
ตั้งแต่เฮือนเฮาหลังเก่าอยู่หน้ากกลำไยนะ
อืมอืม
ที่ดองอยู่
มีซานแบบนี้แหละเฮือนโบราณพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮือนโบราณ
ยังน้อยเวลาอาบน้ำก็อาบอยู่ในซาน
แม่น เฮือนโบราณ
ใส่
ซานแบบนี้กันหมด
ว่าแต่มานอนซื่อๆนั่นแหละ
แล้วก็กว้างได้
แม่น
นี่แบบนี้
กินน้ำกันอยู่แล้ว
อืม กว้างเลย
เขาแล้วมาหนึ่งเขา
มันยาว
อืม
แต่ว่ามันเฮือนบ่แล้วเนาะ คันถาเฮือนแล้วเออโอเคนั่นนี่กัน
กระทรงแบบนี้
เขาก็เฮือนเขา
อ่ะ
เงินทรงมันแบบนี้
มา ส่งน่ะได้พี่แต่ว่ามันบ่แล้ว
แมนมันบ่แล้วนะเพราะว่ามันต้องติดทางหน้าเนาะมีประตูข้างในเข้าไป
<laughs> แม่
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้โล่งๆแบบนี้ก็ดีคือกัน
แม่ รีวิวเนาะ
บ่เป็นตาขึ้นย้านดอกเนาะ
แม่
มือแล้วก็ยังว่าเขาว่าเมื่อคำ คือกินน้ำมันตะเกียงเลยว่าใช่ เขาก็ย่างมาสูบมาไม่ใช่กูคือเว้นถือกิน มาหอดตลาดผู้เดียวมันไม่ใช่แล้ว
พี่น้องเขาย้านเด้
เอา
ลงเฮือนก็เด้อ
เอา
อ้าวเราว่าเรื่องผีมันล่ะย้าน
โอ้ย
พี่น้องเราว่าเรื่องพี่มาเลยญาติอายว่ะ
เออ กูคือมันถือกินว่ะ
อืม
หากหากบ่แม่นฉันพ่อนะบ่แม่น
อืม
พ่อพ่อนะหอมแป้ง
เอา
อืม
พี่น้องมาเอานี่ก็สมมาภาคควรพี่น้องเอ้ย
เอา พี่น้องลาเลยพี่น้อง จะได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้ะ
เมื่อสำรวยมาเนี่ยก็สม
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ยายเมื่อก่อนเด้อ
สวัสด
ช่องแม่ต้านะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็
ี
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาหับดูหับชมจ้าบ๊ายบาย
ยายเมื่อก่อนเด้อยาย